สวนชมน้องชลินสวัสดีครับทักทายพี่หมูด้วย
สวัสดีค่ะ
กับโชคดีฟาร์มแคคตัสครับเพื่อนๆ หลังจากนะครับมีหลายๆท่านเลยเกี่ยวกับสูตรดินนะครับหรือว่าดินปลูกตอกราฟก็ดีนะครับเรามีส่วนผสมอะไรยังไงบ้างทำไมถึงมีส่วนผสมแบบนี้เหตุผลเพราะอะไร เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่เจอปัญหาปลูกตอกราฟแล้วเกิดอาการเน่า นะครับรากไม่เดิน ไม้ไม่โตไม้ไม่สวยไม่งาม มาลองฟังคลิปนี้ดูนะครับเผื่อเป็นประโยชน์หรือเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆด้วย นะครับ ดินผสมมีอะไรบ้างครับพี่หมูณตอนนี้
ดินปลูกตอกราฟกับดินปลูกไม้เมล็ดจะไม่เหมือนกันนะคะลูกค้า ดินที่เราทำที่อยู่ที่นี่เราจะ หัวใจหลักสำคัญก็คือมูลไส้เดือนแล้วก็ใบก้ามปูนะคะในดินปลูกตอจะมีใบก้ามปูที่หมักแล้วนะคะแล้วก็มูลไส้เดือนมีแกลบมีมะพร้าว สับเล็กมีมะพร้าวร่อน แล้วก็ออสโมโคสนะคะ ดินปลูกตอ เราจะไม่ใส่หินภูเขาไฟเพราะว่ามันจะโปร่งจนเกินไปนะคะก็คือดินพวกนี้ก็คือเขาจะได้สารอาหารจากใบก้ามปูหมักแล้วก็มูลไส้เดือนอยู่เลยหัวใจหลักในดินปลูก ไม้กราฟ ตอกระบองเพชรเนี่ยนะคะก็คือมูลไส้เดือนแล้วก็ใบก้ามปูหมักแล้วนะคะใบก้ามปูพวกเราจะหมัก1 ปีนะคะก็จะมีแกลบมีใบก้ามปูมี มูลไส้เดือนแล้วก็เติมออสโมโคสเข้าไปแล้วก็มะพร้าวร่อนขุยมะพร้าวร่อนนะคะแล้วก็มะพร้าวสับเล็กแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะถ้าใครมี มูล พวกปุ๋ยคอกอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถปั่นแล้วก็มามิกอีกทีหนึ่งได้แต่ถ้าเรามีมูลไส้เดือนอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยคอกอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันจะทำให้ดินเราเค็มจนเกินไปนะคะก็ หัวใจหลักๆเลยก็คือใบก้ามปูนะคะแล้วก็มูลไส้เดือนแค่นั้นแหละค่ะแล้วก็ผสมกัน
ครับ
กับดินถุงค่ะ
ก็มาดูแนวทางในการปลูกนะครับคร่าวๆ
คร่าวๆถัง6
นะครับ
นิ้วก็ได้นะคะใส่ไม่เพื่อไม่ให้ดินออกนะคะนี่อ่ะ แล้วก็เติมดินลงไปนิดนึงแค่นี้อ่ะไหนลงไปเลยใส่ลงไปแบบนี้นะคะแล้วเราก็เติม
ครับ นี่ ก็ในการปลูกนี่ก็คือฝังลงไปประมาณครึ่งหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ต้องมีดินรองข้างล่างก่อนด้วยนะเพราะว่าเวลารากเขาเดินนะเขาจะหาอาหารได้ดีไง
ครับ
แล้วก็ประมาณนี้เราก็ต้องบีบลงข้างๆเพื่อว่าจะ ไม่ให้ต้นเขาล้มอ่ะในเติมอีกนิดนึงก็ประมาณนี้ไม่ให้ล้นกระถางจนเกินไป
นี่เลยนะครับ
เราเวลามันล้นเราก็เอาออก นะนี่แค่นี้ก็เสร็จแล้ว นี่นะคะ ถ้าลูกค้าได้ไปหรือว่าลูกค้าหัดปลูกก็ประมาณนี้นะคะทำตามวิธีนี้ได้เลย
ครับ
นะคะ ถ้าเป็นตอสดก็ทิ้งไว้ให้1อาทิตย์ให้แผลเขาแห้งแล้วเราค่อยปลูก
ครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าตอเราชำอยู่แล้วเราก็เฉือนแล้วก็ได้เลยนะคะรับได้เลย
ก็สุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่หมูฝากช่องทางการติดต่อหน่อยว่าตอนนี้เรามีแบ่งไม้หรือ จำหน่ายอะไรยังไงบ้างในตัวแพลตฟอร์มไหนบ้างที่ เราได้จำหน่ายให้กับเพื่อนๆนะครับ
ก็ ตอนนี้เรา จำหน่ายสินค้าบนช่องTikTok นะคะแล้วก็ Facebook แล้วก็เพจนะคะ
ชื่อเดียวกันหมดเลยไหมพี่
โชคดีแคคตัส
ทั้ง3แพลตฟอร์มเลย
ใช่ค่ะฟาร์มโชคดีแคคตัสนะคะหรือพิมพ์คำว่าโชคดีแคคตัสเข้าไปเลยเดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมาเองนะคะเบอร์โทรติดต่ออะไรช่องทางการติดต่ออยู่ที่นั่นหมดแล้วนะคะมีสอนวิธีการทำนู่นทำนี่เยอะแยะนะคะเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็หาความรู้ในนั้นได้นะคะเดี๋ยวทีมงานของพวกเรามีบอกไว้อยู่ในนั้น
ตรงนี้ก็ตั้งอยู่ที่ ที่ไหนนะ
ตำบลหนองบัวใต้อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
เนาะเผื่อเพื่อนๆที่แวะเวียนมา
นะคะ โดยว่า
อยากเข้ามารับชมที่ฟาร์มไม้สวยๆก็มีอีกเยอะแยะมากมาย
ค่ะ เยอะเลยบนเนื้อที่44ไร่นะเธอ
เนาะ เอ้ยเข้ามาเลยเพื่อนๆอ่ะสุดท้ายนี้นะครับมีคอมเมนต์ก็
ฝากไว้เลย
มีคำถามคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเรามาทำคลิปต่อนะครับบ๊ายบาย
ได้ บายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ